คิดยังไงกับการที่คนบอกว่าการเป็น LGBT เป็นบาป เลิกค่ะออม เลิกถามเลิกตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองหรือกับใครได้แล้ว ศาสนาไม่ใช่ที่สุด ศาสนาไม่ใช่ที่สุดค่ะ ชีวิตเราคือที่สุด ชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีศาสนานะคะแต่ชีวิตอยู่ไม่ได้ถ้าคุณไม่รักตัวเอง ไม่มีศาสนาก็อยู่ได้ค่ะไม่มีศาสนาก็เป็นคนดีได้ค่ะ แต่ชีวิตเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะคะถ้าคุณไม่เห็นค่าในตัวเองคุณจะไปแคร์ศาสนาทำไมอ่ะ จะไปแคร์ศาสนาทำไมแคร์ตัวเองให้มันเยอะๆมันหมดยุคที่จะต้องมานั่งตั้งคำถามแล้วว่า ไม่มีใครมีสิทธิ์มาตั้งคำถามแบบนี้กับเราทั้งนั้น เรื่องของมึง เรื่องของศาสนามึงกูไม่เกี่ยวชีวิตเป็นของกู you know เป็นคนไม่มีศาสนายังได้เลยนะ คนน่ะ ฉะนั้นไม่ต้องไปให้ความสำคัญเยอะค่ะกับการที่ จะมีความเชื่อหรือมีอะไร มาตัดสินคุณค่าในตัวเรามาจัดตัวเรา มาพิพากษาตัวเราว่า เป็นแบบนี้บาปหรือไม่บาป มาเอามาให้ศาสนามาครอบหัวเรามันไม่ถูก ศาสนาต้องอยู่ที่นี่ศาสนาต้องอยู่ในใจ เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเวลาเราไปยึดถือนับถือแล้วมันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่ามันทำให้เรารู้สึกอยากใฝ่ดีเป็นคนดี ศาสนาแท้จริงต้องอยู่ในหัวใจไม่ใช่อยู่บนนี้ไม่ใช่มาบอกนู่นนี่นั่น ไม่เข้าใจแหละเขาอาจจะเป็นหรือเขาอาจจะ โดนตั้งคำถามมาเหมือนกันแต่ดิฉันก็คืออยากบอกว่าคุณน่ะเลิกสนใจไอ้คำถามพวกนี้ได้แล้วมันไม่มีประโยชน์และไม่มีคุณค่าอะไรสำหรับเราค่ะไม่มีประโยชน์ เรื่องของศาสนาค่ะไม่ใช่เรื่องของเราที่ต้องไปแคร์ มึงไปเทศมึงไปสอนกันในกลุ่มพวกมึงเถอะ เรื่องของมึง พระพุทธเจ้าของมึงกับของกูคนละองค์กัน <laughs> พระพุทธเจ้าของมึงกับของกูคนละองค์กันค่ะ พระพุทธเจ้าของกูต้องมีมหากรุณาธิคุณ แล้วก็ใจกว้างโอบรับคนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นวรรณะ พระพุทธเจ้าของกูสอนเรื่องปัจจุบันกรรมค่ะ ปัจจุบันกรรมสำคัญกว่ากรรมในอดีต ไม่ว่าตุ๊ดกระเทย LGBT ผู้หญิงผู้ชายทุกคนเป็นคนดีได้หมด ยึดคอนเซปต์นี้ ถ้าเชื่อเรื่องศาสนาพุทธ ถ้ามึงเชื่อเรื่องกรรมเก่าก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตมึงก็ปล่อยไปตามยถากรรมเถอะให้บุญบาปตัดสินไป <laughs> เอาจริงปะล่ะถ้าคิดอย่างนี้ก็ปล่อยให้บุญบาปตัดสินไปค่ะไม่ต้องทำอะไรแล้ว ศาสนาพุทธสอนแบบนั้นเหรอ ศาสนาพุทธสอนว่าเราทุกคนเกิดมามีหน้าที่ต้องพัฒนากรรม กรรมเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ เราเกิดมาเพื่อพัฒนาตนพัฒนากรรม ทำแต่สิ่งที่มันดีมากขึ้นมากขึ้นเพื่อให้ตัวเองได้ไปสู่ที่ที่ดีมากขึ้นมากขึ้นศาสนาพุทธไม่ได้สอนแบบนี้เหรอ ศาสนาพุทธมาเที่ยวป้ายว่าคนนั้นเป็นตุ๊ดเป็นบาปเป็นเกย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ บ้า ดิฉันไม่ได้ศึกษามาแบบนี้ค่ะ ดิฉันไม่ได้ศึกษามาแบบนี้ กะโหลกไม่ไป บอเดอร์ เรื่องของศาสนาเด้อ